สวัสดีครับพี่แบงค์นะครับนายธีรพัฒน์ฐานวิเศษปัจจุบันเรียนอยู่
สวัสดีค่ะ
ปริญญาโทสาขาสถิติประยุกต์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
ค่ะ พี่อุ้มนะคะ นางสาวกมลรัตน์คู่บุภาค่ะ ตอนนี้เรียนระดับปริญญาโทสาขาสถิติประยุกต์ที่เดียวกันกับพี่แบงค์เลยค่ะ
ครับวันนี้พี่ๆทั้งสองคนเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับที่ได้มาพูดคุยกับน้องๆคณะวิทยาศาสตร์ทุกคนเพราะว่ามันทำให้พี่ๆทั้งสองคนเนี่ยรู้สึกได้ย้อนกลับไปเป็นปอตรีอีกครั้งครับ
ใช่ค่ะ พูดไปแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเนี่ยผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยนะคะ เผลอแป๊บๆเนี่ยระยะเวลาในการเรียนปตรีเนี่ย4 ปีผ่านไปแล้วค่ะ พี่อุ้มกับพี่แบงค์ยังรู้สึกว่าเมื่อวานเรายังเรียนปตรีปี 4 อยู่เลย ที่เราจะต้องหมกมุ่นแล้วก็เร่งทำโปรเจกต์ให้จบ แต่เพื่อนๆบางคนเนี่ยก็จะต้องไปสหกิจศึกษา มันเป็นช่วงเวลาที่สนุกมากเลยใช่ไหมคะพี่แบงค์
ใช่ครับว่าแต่สหกิจศึกษานี่คืออะไรเหรอครับพี่อุ้มเพราะว่าเช่นรุ่นเราเนี่ยบางคนเนี่ยต้องไปสหกิจศึกษาแต่บางคนไม่จำเป็นต้องไปก็ได้เผื่อน้องๆฟังแล้วเขาสงสัยกันครับพี่อุ้ม
เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะ สหกิจศึกษานะคะ หรือว่า Cooperative Education เป็นวิชาเลือกหนึ่งวิชาค่ะ ที่ให้น้องๆนักศึกษาที่สนใจ อยากจะไปฝึกประสบการณ์ไปลองทำงานจริงๆ ในฐานะพนักงานชั่วคราวขององค์กรต่างๆ ที่เราสนใจอยากจะไปลองทำงานเนี่ย ใครที่สนใจเนี่ยสามารถลงวิชานี้ได้เลย ซึ่งเป็นวิชาเลือกค่ะพี่แบงค์
อ๋องั้นแสดงว่ามันก็เหมือนกับฝึกงานเลยใช่ไหมครับพี่อุ้ม
ถ้าจะพูดอย่างนั้นก็จะว่าใช่ก็ไม่ใช่ จะว่าไม่ใช่ก็ไม่ขนาดนั้นค่ะ เพราะทั้งฝึกงานและก็สหกิจศึกษาเนี่ยมีที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น แต่จะมีข้อแตกต่างทั้งเรื่องของระยะเวลาหน้าที่แล้วก็สิ่งที่น้องๆจะต้องทำเมื่อไปนะคะ แต่จะให้พี่อุ้มเล่าคนเดียวเนี่ยก็คงจะไม่ละเอียดทั้งหมด ดังนั้นวันนี้พี่แบงค์มีตัวช่วยไหมคะ
มีครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราลองไปฟังจากพี่ๆที่มีประสบการณ์การไปสหกิจศึกษากันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลยค่ะ
ชื่อไทม์นะครับนายเทียนชัยแก้วใสครับปัจจุบันเป็นคุณครูนะครับอยู่ที่โรงเรียนมหาไทยภาคตะวันออก เฉียงเหนือครับ
ครับสวัสดีครับชื่อนายอภิชัยศรีทองนะครับ จบจากคณะวิทยาศาสตร์นะครับสาขาคณิตศาสตร์นะครับ ปัจจุบันก็ศึกษาต่อที่ นิด้านะครับ คณะสถิติประยุกต์ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อศศิราพรศรีไม้ค่ะ จบจากสาขาสถิติคณะวิทยาศาสตร์นะคะ ตอนนี้กำลังทำงานเป็นพนักงานข้อมูลวิจัยอาหารสัตว์ค่ะ อยู่ที่บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดค่ะ
นางสาวพชยาหัสสุรีค่ะ จบจากสาขาจุลชีววิทยานะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงระหว่างกำลังรอหางานค่ะ หลังจากรอสกพค่ะ
ใช่ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเรื่องสหกิจศึกษากับเรานะคะ ทวนกันอีกทีค่ะ เรามีพี่ทาม พี่เบสนะคะ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็พี่มิ้ง และสุดท้ายพี่มะนาวค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค เกิดมาสักขนาดนี้แล้วอยากให้ทุกคนเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าแต่ละคนเคยไปสหกิจที่ไหนบ้าง
ไปสหกิจศึกษานะครับไปที่โรงเรียนกัลยาณวัฒน์จังหวัดขอนแก่นครับที่ขอนแก่นนี่แหละนะครับแล้วก็ไปตอนนั้นไปฐานะนักศึกษาฝึกประสบการณ์ด้วย ในสายวิชาชีพครูครับที่กัลยาณวัฒน์
ครับก็ส่วนผมนะครับก็ได้ไปฝึกสหกิจนะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับชื่อว่าบริษัทกรุงเทพประกันภัยนะครับ ครับผม
ได้ทำงานในตำแหน่งอะไรอะคะพี่เบส
อ๋อตรงนั้นผมไปเป็นอารมณ์เหมือนกับเป็นผู้ช่วย underwriter อีกทีหนึ่งครับ
อ่ามีคำศัพท์ใหม่แล้ว
เป็นเหมือนกับผู้ช่วย ผู้ช่วยพิจารณารับประกันภัยครับผม
ค่ะอ่ะส่วนพี่มิ้งล่ะคะพี่มิ้งไปสหกิจที่ไหนเอ่ย
ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ ชื่อว่าศูนย์วิจัยนวัตกรรม ศูนย์วิจัย และนวัตกรรมอาหารสัตว์ค่ะ ของบริษัท CPF
อ่า
ก็ทำในตำแหน่งพนักงานข้อมูลค่ะ ใช่
แล้วพี่มะนาวล่ะคะตอนที่พี่มะนาวไปสหกิจเนี่ยพี่มะนาวไปสหกิจที่ไหนเอ่ย
ไปสหกิจที่สำนักเทคโนโลยีชีวพันธุ์สัตว์ค่ะอยู่ที่อำเภอปากช่อง เป็นไปสหกิจในฐานะตำแหน่ง ผู้ช่วยพนักงานปฏิบัติการภายในห้องปฏิบัติการผลิตวัคซีนอหิวาเป็ดไก่ค่ะ
อย่างที่ได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นๆว่าสหกิจศึกษาเนี่ยถ้าฟังเผินๆเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกับคำว่านักศึกษาฝึกงานเฮ้ยทุกคนไปฝึกงานมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ in detail เนี่ยมันค่อนข้างจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันที่เด่นๆอย่างหนึ่งเลยก็คือเราเนี่ยใครที่ไปสหกิจศึกษาจะไปในฐานะ พนักงานชั่วคราวขององค์กรนั้นๆที่เราเลือกไปสหกิจนะคะไม่ได้ไปในฐานะที่เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์ดังนั้นถ้าเกิดเราไปในฐานะของคนที่ เป็นพนักงานชั่วคราวขององค์กรนั้นๆแสดงว่าเราก็ต้องได้ค่าตอบแทนไหมคะเพราะเราลงไปทำงานกันจริงๆเลยทุกคนมีไอเดียหรือว่าจากที่ผ่านๆมาเนี่ยทุกคนมีประสบการณ์เรื่องค่าตอบแทนหรือว่าสวัสดิการยังไงบ้าง
โอเคครับในส่วนของพี่เนี่ยจะไป สหกิจที่โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนรัฐบาลนะเนาะแล้วเราก็ไม่ได้ เขาเรียกอะไรไม่ได้แตกต่างจากนักศึกษาจากคณะศึกษาศาสตร์สาขาอื่นๆที่เขาก็จะไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูของเขาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีค่าตอบแทนที่ได้เป็นส่วนเข้ามาครับแต่ก็พี่ๆก็ น่ารักครับ เราเขาเรียกพี่ๆที่โรงเรียนก็ช่วยกันดูแลนะครับนักศึกษาแบบ น่ารักตอนเข้าเที่ยงก็จะมีแบบรวมตัวกันนะทำกับข้าวเที่ยงอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อ
ก็ประหยัดไปได้ส่วนหนึ่ง
ผมได้ค่าตอบแทนนะครับประมาณวันละ300ครับก็ถือว่าขั้นต่ำเนาะที่กรุงเทพมหานครแต่ว่าได้เป็นวันต่อวันนะครับ ไม่ใช่ว่าได้เป็นรายเดือนนะครับคุณทำงานกี่วันคุณก็ได้ตามนั้นนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะได้ประมาณเฉลี่ยแล้ว7,000กว่าบาทต่อเดือน
ค่ะฝั่งของพี่มิ้งล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ได้เท่าพี่เบสค่ะได้300ต่อวันตามระยะเวลาทำงานจริงค่ะแต่ว่าอยู่นี่ก็คือจะมีสวัสดิการที่พักด้วยค่ะที่พักฟรีแล้วก็อาหารฟรีอีก3มื้อค่ะ
โอ้
ใช่
เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับน้องๆเลยนะคะมาฝั่งของพี่มะนาวบ้างของพี่มะนาวนี่ก็น่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ใช่ค่ะเป็นหน่วยงานของรัฐค่ะก็คือจะแบบสวัสดิการที่ได้ก็คือจะมีที่พักค่ะเพราะว่าเบี้ยเลี้ยงนั้นมันจะเข้าไปต่อเมื่อเราไปเป็นนักศึกษาที่เป็นผู้ช่วยทางวิจัยค่ะต่อเราเข้าไปใช้เป็นเหมือนเราไปศึกษาหาความรู้ในการทำผลิตวัคซีนด้วยอะไรด้วยก็คือเหมือนเราใช้ทรัพยากรของทางนั้นด้วยเขาก็เลย เป็นเหมือนทดแทนด้วยกันว่าก็เลยไม่มีค่าตอบแทนที่เป็นเบี้ยเลี้ยงอย่างชัดเจนนะคะ
คำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวนะครับนั่นก็คือการประเมินผลเนี่ย
อืม
มันต้องมีด้วยไหมครับเพราะว่าการที่เราไปสหกิจเนาะแบบว่ามันแตกต่างกันยังไงแบบว่า
อืม
ทางมหาลัยหรือว่า พวกเราเนี่ยต้องลงวิชานั้นๆไหมต้องมีเกณฑ์ผ่านหรือไม่ผ่านหรือว่าต้องถือว่าเป็นวิชาเรียนตัวหนึ่งไหมอะไรประมาณนี้นะครับอยากให้พี่ๆแต่ละคนแบบว่าเล่าเล่าพอให้น้องๆฟังได้ไหมครับแบบว่าเขามีเกณฑ์การประเมินผลหรือเปล่าครับผม
การไปสหกิจเนี่ยมันเหมือนเราลงวิชาตัวหนึ่งครับเป็นวิชาในสาขาตัวหนึ่งที่ตัดเกรดทั่วๆไปเลยก็คือคะแนนเต็ม100%แต่ว่า
อืม
ตรงคะแนนเนี่ยจะประเมินร่วมกันอย่างไปสหกิจที่โรงเรียนใช่ไหมครับ ก็จะให้คุณครูที่เป็น พี่เลี้ยงเขาเรียกว่าครูพี่เลี้ยงนะครับแล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยประเมิน50% แล้วก็จะมีทางมหาวิทยาลัยร่วมประเมินด้วยอีก 50% เป็น 100% ใช่ครับ
เราก็ต้องมีการทำโปรเจกต์นะครับร่วมกับทาง องค์กรที่เราไปขอฝึกงานใช่ไหมครับหรือไปทำงานด้วยนะครับก็ที่จะเป็นอีกตัวสุดท้ายนะครับในการประเมินเกรดของเรานั่นเองนะครับคุณลุงครับ
อ๋อซึ่งอีโปรเจกต์ที่เราไปสหกิจเนี้ยมันคนละตัวกับโปรเจกต์ที่เราจะใช้สอบจบชั้นระดับปริญญาตรีตอนปีสี่ใช่ไหมคะ
ตัวนี้ต้องขอชี้แจงเพิ่มเติมนะครับคือถ้าเราวางแผนไว้เราสามารถที่จะถ้าเราไปฝึกก่อนที่เราจะลงโปรเจกต์เราสามารถที่จะนำตัวเนี้ย เอามาใช้ยื่นจบได้ด้วยเช่นกันแต่ต้องคุยกับอาจารย์ก่อนแต่เนื่องจากตัวผม ไปฝึกหลังจากทำโปรเจกต์ไปแล้วก็ต้องเหมือนเราทำใหม่ตัวหนึ่งครับ
อ่าเพราะว่าพี่เบสเนี่ยมาจากสาขาคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะทั้งพี่เบสทั้งพี่ไทม์เนี่ยมันก็จะชัดเจนเนาะว่าแต่ละหลักสูตรเขากำหนดให้นักศึกษาเนี่ยลงโปรเจกต์ชัดเจนหรือว่าถ้าเกิดใครอยากไปสหกิจศึกษาก็ได้แต่ก็จะมียังมีบางสาขาที่สามารถเลือกได้ว่าถ้าเกิดจะทำโปรเจกต์ปีสี่ไม่ไปสหกิจก็ได้หรือใครจะไปสหกิจเนี่ย
อืม
ไม่ต้องทำโปรเจกต์ก็ได้อย่างนี้ถูกไหมคะอย่างสาขาสถิติกับจุลชีวะเป็นยังไงเอ่ย
ของจุนก่อนนะคะคือของจุนก็คืออาจารย์จะบังคับให้ทำโปรเจกต์สองตัวเลยค่ะก็คือถ้าคนที่จะไปสหกิจจะมีโปรเจกต์ส่งให้อาจารย์สองตัวก็คือโปรเจกต์ที่เราทำตอนเทอมหนึ่งก็คือโปรเจกต์เพื่อจบการศึกษาแล้วก็เป็นโปรเจกต์กับสหกิจอีกตัวหนึ่งค่ะ
อ๋อแสดงว่ามันขึ้นอยู่กับหลักสูตรใช่ไหมคะอย่างสาขาสถิตินี่เป็นยังไงบ้างคะพี่มิง
ของสถิตินะคะคือเลือกได้ค่ะเหมือนที่พี่อุ้มบอกตอนแรกก็คือถ้าเราเลือกที่จะทำโปรเจกต์ก็ทำแค่โปรเจกต์ ทั้งปีสี่อะค่ะตลอดปีสี่แต่ถ้าเราเลือกที่จะไปสหกิจก็ไปแค่สหกิจ หรือว่าถ้าเราไม่มั่นใจอะค่ะเช่นสถานการณ์โควิดแบบว่าไม่แน่ใจว่าจะได้ไปไหมจะมีการยกเลิกเกิดขึ้นไหมแล้วก็อาจจะลงโปรเจกต์ไว้ก่อนในเทอมหนึ่งแล้วค่อยไปสหกิจเทอมสองประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อแสดงว่าเราก็ต้องมีการวางแผนเป็นอย่างดีน้องๆที่สนใจก็จะต้องศึกษาหลักสูตรของสาขาที่ตัวเองกำลังเรียนอยู่ใช่ไหมคะเพื่อที่จะได้วางแผนให้ถูกต้อง ใช่แล้วอย่างนี้อะค่ะบางสาขาก็มีฝึกงานบางสาขาก็มีแค่สหกิจดังนั้นก็เลยอยากถามระยะเวลาหน่อยค่ะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเผื่อระยะเวลาไว้ไปสหกิจเนี่ยนานแค่ไหนเอ่ย
ของผมไปสาธิตก็ต้องเผื่อไว้เทอมหนึ่งครับระยะเวลาประมาณสัก4 เดือนนะครับ ครับก็ต้องเผื่อไว้เทอมหนึ่งเราก็ต้องวางแผนดีๆว่าเราจะ เรียนให้ครบวิชาในเทอมไหนบ้างอาจจะไปสาธิตก่อนแล้วก็เรียนให้ครบในเทอมสุดท้ายหรือว่า จัดให้ครบก่อนแล้วว่าไปเทอมสุดท้ายก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ว่าเท่าที่รู้มาคือเขากำหนดไว้อย่างน้อย4 เดือนเนาะก็คือหมายถึงว่ามันเคยได้ยินอาจารย์เนี่ยเล่าว่าการไปทำสหกิจศึกษาคือหมายความว่าเราจะไปร่วมกับบริษัทหน่วยงานข้างนอกใช่ไหมครับทีนี้ถ้าสมมติว่าเราไปเป็นพนักงานแล้วเราก็
อืม
ไปทำโครงการหรือโปรเจกต์อะไรที่มันมีประโยชน์ต่อ บริษัทข้างนอกครับแล้วมันต้องใช้ระยะเวลามากกว่า4 เดือนก็จะมีรุ่นพี่ที่เคยไปสหกิจศึกษาเนี่ยก็ใช้เวลามากกว่า1เทอมครับก็จะเป็น6 เดือนบ้าง7 เดือนบ้างก็มีครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อแตกต่างที่ชัดเจนนะคะที่แยกว่าสหกิจศึกษากับฝึกงานต่างกันยังไงอย่างสาขาที่มีฝึกงานคือจุลชีวะกับสถิติอย่างเงี้ยค่ะคนที่ไปฝึกงานเขาจะไปกันระยะเวลาเห็นว่าไปช่วงซัมเมอร์ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าระยะเวลามันไม่ได้นานมาก
ใช่ค่ะมันจะประมาณแค่ประมาณ2 อาทิตย์หรือบางทีก็จะเป็น2 เดือนตามที่ปิดซัมเมอร์พอดีค่ะขึ้นอยู่กับว่าจะไปสำนักงานไหนอะค่ะเพราะว่าก็เคยมีเพื่อนที่ได้ไปยิงยาวกับของทางโรงพยาบาลกับที่ ทำได้ระยะสั้นกับของที่หน่วยงานบางส่วนค่ะ
พี่ๆช่วยเล่าแบบว่าการติดต่อหาหน่วยงาน จะไปฝึกงานหรือไปสหกิจที่นู่นที่นี่อย่างเงี้ยครับแบบมีแนวทางดำเนินการยังไงครับผม
ของหนูก็คือลงพีสาหกิจก่อนแล้วก็ภายในปีสามเทอมสองอะค่ะก็คือติดต่อกับอาจารย์ที่ปรึกษาก็คือที่คอยดูแลนิเทศต่างๆเอาไว้เลยค่ะว่า อ่า จะให้อาจารย์คอยดูแลนิเทศให้ไปหน่วยงานตรงนี้แล้วก็คอยดูแลวิจัยที่จะใช้กับสหกิจให้ค่ะ แล้วก็พอปีสี่ก็คือเริ่มติดต่อหน่วยงานส่งเอกสารต่างๆให้ทางหน่วยงานแล้วก็ไปฝึกสหกิจได้ตอนปีสี่เทอมสองเลยค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเราอยากไปสหกิจที่ไหนคือมหาวิทยาลัยเนี่ยหรือว่าอาจารย์ที่เป็นคนดูแลเรื่องสหกิจศึกษาเขาจะมี list รายชื่อองค์กรมาให้เราเลือกไหมคะหรือว่าเราสามารถเลือกเองได้เลย
จริงๆอาจารย์ในแต่ละสาขาเนี่ยเขาก็จะมี contact ในสหกิจศึกษาแต่ละหน่วยงานเนี่ยอยู่แล้วนะครับแล้วแต่ว่าอาจารย์ท่านไหนจะเป็นที่ปรึกษาในแต่ละสาขานะครับแต่ว่าในตัวของ บริบทของวิชาจริงๆแล้วเนี่ยคือนักศึกษาจะสามารถเลือกไปที่หน่วยงานไหนก็ได้
โอ้
ใช่ครับ
ก็ต้องติดต่อองค์กรแล้วก็แจ้งอาจารย์ให้เรียบร้อย
แต่ส่วน ใช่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 
ว้าว
แต่ต้อง ถ้าจะไม่ผิดมันต้องมีอาจารย์ที่ปรึกษาหนึ่งคน ที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาในฝั่งมหาลัย แล้วก็มีคนจากหน่วยงานที่เราจะไปเนี่ยหนึ่งคนเพื่อจะทำหน้าที่เป็น พนักงานพี่เลี้ยงหรือว่าพนักงานที่คอยดูแลเราทั้งมหาลัยแล้วก็อันนี้เลยครับเราต้องติดต่อทั้งสองฝ่าย
ค่ะของมิงนะคะก็คือตอนแรก หาที่ฝึกงานเองก่อนค่ะก็จากที่มี list รายชื่อบริษัทอะค่ะที่แบบรุ่นพี่เคยไปฝึกงานมาก่อนก็ลองหาจากในนั้นค่ะแต่ว่าบังเอิญว่าช่วงนั้นมีทางบริษัทอะค่ะติดต่อมาว่าอยากได้นักศึกษาปโทในการมาสมัครงานทำงานด้านข้อมูล อาจารย์ก็เลยลองสอบถามไปว่าสนใจนักศึกษาปตรีไปฝึกงานก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เลยได้เข้ามาทำในบริษัทนี้ค่ะ
มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้แต่ละคนเนี่ยเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะว่าระหว่างที่ไปสหกิจศึกษาเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างได้อะไรกลับมาบ้างได้ลองไปทำอะไรมาบ้างแล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่อยากไปสหกิจบ้างเชิญเลยค่ะ
ก็ได้อะไรเยอะเลยครับเพราะทั้ง skill การทำงานนะครับการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับรวมถึงว่าเราต้องทำตัวยังไงเวลาเรา ไปเหมือนกับคล้ายๆแลกเปลี่ยนหรือไปทำงานกับที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือเราต้องปรับตัวได้เร็วเพราะว่า มันก็จะค่อนข้าง แตกต่างจากสิ่งที่เราเรียนมานะครับเหมือนเราต้องไปแทบจะเริ่มใหม่ เกือบทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นสายงานที่ specific ลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้เราก็ต้องเรียนรู้ทั้งโปรแกรมของทางที่บริษัทเนาะแล้วก็การทำงานที่บริษัทว่าเราจะต้องส่งยังไงยังไงยังไงเพราะว่าข้อมูลของเราค่อนข้างมีความลับนะครับเราก็ต้องรักษาความลับของบริษัทด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ครับก็หลักๆก็คือ happy ครับพี่ที่นั่นก็น่ารักด้วยเพราะว่าหลังจากทำงานเสร็จก็จะมีการแบบเชิญชวนกินข้าวนะครับพาไปดูนู่นดูนี่นะครับต่างถิ่นอะไรอย่างเงี้ยครับค่อนข้างอบอุ่นนะเยี่ยมครับผม
ใครที่อยากจะไป เขาเรียกว่าไปสหกิจเนาะในที่ในโรงเรียนเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยน้องๆจะต้องเตรียมตัวล่วงหน้าก่อนที่โรงเรียนจะเปิดนะ เพราะพี่มีประสบการณ์แล้วถ้าเราเตรียมแบบเขาเรียกอะไรฉุก เขาเรียกฉุกละหุดเนาะเขาเรียกอะไรเร็วอ่ะจับจูดอ่ะอย่างเงี้ยครับมันจะเตรียมไม่ทันเพราะว่าหนึ่งโรงเรียนจะต้องกำหนดชั้นเรียนให้เราก่อนว่าเราจะได้ไปแบบไปสอนในระดับชั้นไหนแล้วเราต้องมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับน้องๆคณะวิทยาศาสตร์ที่แบบว่าอยากจะไปในสายครูเนาะก็ต้องเรียนรู้เรื่องนี้เพิ่มนะครับ
อ่า
ค่ะตอนแรกก็คือเหมือน ขอเล่าก่อนนะคะว่าสถานที่ที่ไปอะค่ะมันไม่ใช่แนวแบบว่าเป็นพนักงานออฟฟิศแบบว่าอยู่ในตึกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็นในรูปแบบของฟาร์มค่ะที่มีการเลี้ยงหมูมีเป็ดไก่อะไรเงี้ยใช่ในสเกลที่มันเล็กลงมาสำหรับงานวิจัยอะค่ะ
อืม อืม
ใช่แล้วพอเราเข้าไปในฐานะนักสถิติอะมันก็จะแปลกหน่อยสำหรับคนอื่นๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็งงว่าแบบเอ้ยมาทำอะไรที่นี่อะไรเงี้ย ใช่ก็เข้าไป ก็ต้องปรับตัวเยอะอะค่ะทั้งแบบว่า คือเราต้องสะอาดมากๆในการเข้าไปในแต่ละที่ที่เขาเลี้ยงสัตว์ไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่ได้เข้าไปเนี่ยก็คือต้องเรียนรู้วิธีการเก็บข้อมูลสถิติใช่ไหมคะก็จะเกี่ยวกับข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลถ้าเราไม่รู้ว่าข้อมูลเนี่ยมันมาได้ยังไงหรือว่ามันถูกไหมเขาจดมาให้เรามั่วหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้การตีความผิดพลาดใช่ไหมคะเราก็เลยต้องไปลงมือทำจริงๆก่อนก็คือจากที่ไม่เคยแบบเห็นไก่เยอะๆแบบว่ามันตีปีกใส่อะไรเงี้ยก็ต้องสู้อะค่ะ
อืม
ใช่ก็แบบว่า
ต้อง สู้ชีวิตนะครับ
ก็ ปรับตัวเยอะเหมือนกันแต่ว่าก็ได้หลายๆอย่างค่ะจากเหมือนเวลาเรียนเงี้ยใช่ไหมคะเราเห็นข้อมูลแค่แบบว่าสเกลแบบเล็กๆ100 200อย่างเงี้ยแต่พอมาเห็นข้อมูลจริงที่มันมีผลต่อบริษัทจริงๆอย่างเงี้ย มันก็ได้ประสบการณ์เยอะค่ะมีพี่ๆคอยสอน บอกวิธีทำแนวทางที่พี่เขาทำแล้วก็ พี่เขาจะให้เสนอแนวคิดค่ะว่าในเชิงสถิติที่เราเรียนมาเนี่ยเราคิดเห็นยังไงซึ่งแบบว่าบางอย่างมันก็ปรับใช้ได้อะค่ะแต่บางอย่างมันก็เป็นทฤษฎีที่แบบทฤษฎีเลยอย่างเงี้ยมันยังใช้ในชีวิตจริงไม่ได้แล้วก็ได้เรียนรู้เยอะค่ะแล้วก็มีเกี่ยวกับ เพื่อนๆค่ะก็คือมีมหาลัยอื่นมาฝึกงานเหมือนกันแต่ว่าก็จะฝึกงานในตำแหน่งที่แตกต่างกันไปแบบไม่เหงาอะค่ะมีแบบ9คนอยู่อะเยอะอยู่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะต้องเกริ่นก่อนว่าคือตรงสำนักกองวัคซีนเนี่ยค่ะก็คือเขาจะทำวัคซีนเพื่อทำสำหรับให้ชาวบ้านเขาเอาไปฉีดสัตว์ที่เลี้ยงเป็นปศุสัตว์อะค่ะเพราะว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางฟาร์มใหญ่ๆต่างๆโดยที่ตัววัคซีนตัวเนี้ยค่ะก็คือทำในของเป็ดกับไก่จะมีการทดลองไปฉีดในเป็ด อันนี้ไม่ค่อยได้ไปเข้าร่วมค่ะเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นกรณีที่เขากลัวเป็ดมีการปนเปื้อนในช่วงที่หนูไปก็เป็นโควิดด้วยอะไรด้วยก็คือเขาจะลดจำนวนเจ้าหน้าที่ที่ใช้ในการแต่ละตำแหน่งลงเพื่อที่ป้องกันปัญหาโควิดค่ะเพราะว่าตอนนั้นที่หนูไปหน่วยงานกำลังระบาดอย่างหนักหน่วงกันอย่างพอดี ก็เลยได้ทำในห้องปฏิบัติการเป็นสัดส่วนใหญ่ค่ะก็คือมีทั้งการทำ จะคล้ายๆกับตอนเรียนจุลเลยค่ะก็คือมีการทำเพาะเลี้ยงเชื้อ ตรวจเชื้อสภาพเชื้อว่าเชื้อโตดีหรือเปล่าแล้วก็เราก็ทำการฆ่าเชื้อ แบบทำเชื้อให้ตายเพื่อทำเป็นวัคซีนเนี่ยค่ะก็คือแบบเป็นครั้งแรกที่ได้เข้าโรงงานผลิตวัคซีนที่ เครื่องมันจะเป็นเครื่องหมักค่ะคือที่เลี้ยงเชื้อค่ะขนาดใหญ่ขึ้นมาจากในมหาลัยที่แบบมหาลัยก็มีแค่ประมาณ10 ลิตรไปอยู่นั่นก็500 ลิตร ขึ้นไปอะค่ะแต่ว่าอันนี้คือเขาเรียกว่าขนาดเล็กสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมแล้วนะคะอยู่นี่ก็จะมีทั้งการตรวจคุณภาพของวัคซีน มีการแบบให้ไปตอนกลางคืนค่ะเพื่อไปเก็บวัคซีนเพื่อแบบตอนก่อนที่เราจะฆ่าเชื้อวัคซีน
สุดท้ายนี้มีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่อยากไปสหกิจหรือว่าลังเลอยู่ไหมคะ
ครับก็สนุกลองมาดูประสบการณ์จริงนะครับจะได้รู้ว่าการทำงานเป็นยังไงนะครับ
ค่ะก็ถ้าฝากถึงน้องๆก็นะคะก็คืออยากแนะนำให้มาค่ะเพราะว่าเราก็จะได้รู้ว่าแบบงานที่เราอยากทำเนี่ยมันจะเป็นยังไงชอบจริงหรือเปล่าในระยะเวลา4 เดือนก็ทำให้เต็มที่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องที่อยากฝากคือการจัดการเวลาค่ะเพราะว่าเราทำงานทั้งวันใช่ไหมคะในส่วนของบริษัทจากนั้นเราก็ต้องกลับมาทำโปรเจกต์ของตัวเองด้วยก็คืออยากให้แบบแบ่งเวลาให้ดีๆอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ก็จะช่วยได้เยอะมากๆ
ก็จะมีเรื่องที่แบบเราอาจจะต้องแบบ เตรียมตัวให้พร้อมเวลาเราแบบมีงานอะไรก็ตามเราต้องแบบมีความกระตือรือร้นตลอดในการทำงานเพราะว่า ในสาขาของหนูอะไรก็เกิดขึ้นได้ ยิ่งเรายิ่งต้องมีความระมัดระวังตัวสูงขึ้นไปอีกในการปฏิบัติตัวเพื่อความทั้งความสะอาดและความปลอดภัย ประมาณนี้ค่ะ
พี่เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับที่ยังไม่รู้ตัวเองนะยังไม่รู้ว่าแบบว่าจะไปสายไหนนะครับแต่ว่าพี่อยากจะสนับสนุนแล้วก็ผลักดันให้มาเลยมาสหกิจทั้งที่ยังไม่รู้นั่นแหละ คาดไว้ก็พอให้รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้อยากลองไปทำอันนี้มาเลย เราอาจจะยังไม่ได้ชอบมันจริงๆก็ได้แต่ว่าตอนมาทำสหกิจเราจะได้เห็นชัดเจนว่าเฮ้ยฉันชอบอันนี้หรือเปล่า ฉันไม่ชอบมันหรือเปล่าถ้าไม่ชอบก็ตัดช้อยออกจากชีวิตซะนะครับช้อยนั้น
อืม
แล้วก็ถ้าชอบก็ไปต่อในทางที่เราอยากจะไปแบบนั้นแหละนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
หลังจากที่เราได้ฟังพี่ๆที่มีประสบการณ์นะครับมันน่าสนใจมากเลยครับพี่อุ้มเพราะว่ามันทำให้เรารู้ว่าจบไปแล้วเนี่ยเราจะทำงานในส่วนไหนทำงานในหน้าที่อะไรและที่สำคัญนะครับมันทำให้เรารู้ว่าเราชอบสายงานนี้หรือเปล่ามันเหมือนกับเราเนี่ยได้ซ้อมก่อนลงสนามจริงเลยครับพี่อุ้ม
ดีมากๆเลยค่ะพี่แบงค์แต่เนื่องจากวิชานี้นะคะเป็นวิชาเลือกค่ะดังนั้นน้องๆที่สนใจอยากจะไปสหกิจศึกษาจะต้องเตรียมตัวไม่น้อยเลยนะคะทั้งเรื่องระยะเวลาเรียนการเลือกสถานประกอบการที่สนใจนะคะรวมถึงการลงเรียนวิชาพรีสหกิจให้ผ่านซะก่อนถึงแม้มันจะดูยุ่งยากแต่ถ้าเกิดเตรียมตัวดีๆก็ไม่ได้ยากเกินไปใช่ไหมคะพี่แบงค์
ใช่ครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ๆทั้งสองคนเนี่ยได้เตรียมขั้นตอนสรุปมาให้น้องๆแล้วครับ
ค่ะน้องๆที่สนใจอยากไปสหกิจศึกษานะคะจะต้องเตรียมตัวทั้งหมด4ขั้นตอนดังนี้ค่ะคือ 1. น้องๆจะต้องวางแผนระยะเวลาในการเรียนนะคะ ให้จบเร็วกว่าปกติค่ะ ถึง 1 เทอมเพื่อที่เราจะได้ว่างอีก 1 เทอมให้เราสามารถไปฝึกประสบการณ์ณสถานประกอบการได้จริง ๆ ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ น้องๆจะต้องลงเรียนวิชาพรีสหกิจให้ผ่านซะก่อนนะคะ โดยวิชาพรีสหกิจเนี่ยเป็นวิชาเลือกที่เปิดให้น้องๆได้ลงเรียนในทุกๆเทอมเลย และสุดท้ายนะคะ น้องๆค่ะ จะต้องเลือกสถานประกอบการที่น้องๆสนใจว่าอยากจะไปฝึกที่ไหน ไปทำหน้าที่อะไร โดยน้องๆสามารถเข้าไปหาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ ระบบสหกิจศึกษา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เมื่อเตรียมข้อมูลครบทั้ง 3 ขั้นตอนที่ผ่านมา ขั้นตอนสุดท้ายเหลือเพียงแค่ ลงทะเบียนเรียนวิชาสหกิจตามแผนที่วางไว้เลยค่ะ
และหากน้องๆ คนไหนมีคำถามเพิ่มเติม หรือต้องการความช่วยเหลือ สามารถติดต่อพี่ๆ ที่งานบริการการศึกษาที่ SC06 ชั้นที่ 1 หรือเรียกกันในนามตึกหลอดได้เลยครับ
วันนี้นะคะข้อมูลของเราแน่นมากๆเลยค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะช่วยให้น้องๆสามารถเตรียมตัวแล้วก็วางแผนไปสหกิจศึกษาได้อย่างราบรื่นนะคะ วันนี้นะคะก็พี่อุ้มกับพี่แบงค์ขอให้น้องๆมีความสุข สนุกกับการเรียนและได้ไปฝึกประสบการณ์ตามที่น้องๆหวังไว้นะคะสำหรับวันนี้
พี่แบงค์ครับ
พี่อุ้มค่ะ
ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want.